สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับสระแปลงร่างอีกแล้ว สระแปลงร่างในวันนี้นั่นก็คือสระแอะนั่นเอง สระแอะมันจะแปลงร่างคล้ายๆกับสระเอะ เอ๊ะมันเป็นแบบไหนนะ นักเรียนคิดว่ามันมีอะไรมาแปลงร่างมันเอ่ย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสิ่งที่ควรรู้กันก่อน สิ่งที่ครูเขียนไปนะคะ คือสระอะไรเอ่ย สิ่งที่ครูเขียนไปนะคะก็คือสระแอะนั่นเองค่ะ สระแอะนะคะ มีสระอะไรกับสระอะไรเอ่ย สระแอะนะคะก็จะมีสระแอกับสระอะ ต่อไปไม้ไต่คูเรารู้จักสระแอะกับไม้ไต่คูแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูนะคะว่ามันมีการแปลงร่างยังไง เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนพยัญชนะก่อน ครูจะเขียนพยัญชนะ ขอ ต่อไปครูจะเขียนสระแอะ อ่านว่า ขอ แอะ แขะ ต่อไปเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สิ่งที่จะแปลงร่างไป มันคือตัวอะไรเอ่ย มันเหมือนกับสระเอะเลย ตัวอะไรนะ โอเค สระอะนะคะก็จะแปลงร่างไปเป็นไม้ไต่คูไม้ไต่คูก็จะอยู่บนพยัญชนะนั่นเอง ส่วนวิธีการอ่านสะกดคำนะคะก็คืออ่านว่า ขอ แอะ งอ แข็ง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคำอื่นกันเลยค่ะ แข็ง อ่านว่า ขอ แอะ งอ แข็ง แท็ก อ่านว่า ทอ แอะ กอ แท็ก เช็ค อ่านว่า ชอ แอะ กอ เช็ค แม็ก อ่านว่า มอแอะ กอ แม็ก แท็บ อ่านว่า ทอแอะ บอ แท็บ ต่อไปขอให้นักเรียนทุกคนอ่านสะกดคำด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย